นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในการประชุมคณะอนุกรรมการกำกับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตได้ปรับเวลาเริ่มเปิดลงทะเบียนกลุ่มผู้ใช้สมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง สิงหาคมเป็นต้นไปจากเดิมจะลงทะเบียนหลังเที่ยงคืนของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเพื่อให้การลงทะเบียนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสามารถลงทะเบียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปจนถึงวันปิดการลงทะเบียนวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมยืนยันว่าระบบการลงทะเบียนสามารถรองรับประชาชนได้
ในเรื่องของความคืบหน้าของระบบยืนยันตัวตนระบบลงทะเบียนนะครับก็ได้รับการยืนยันจากทางหน่วยงานที่พัฒนาระบบว่าตัวระบบก็พร้อมไม่ได้มีปัญหาอะไรทุกอย่างก็เดินไปตามไทม์ไลน์เดิมนะครับความคืบหน้าในเรื่องของการลงทะเบียนร้านค้าก็มีความคืบหน้าในเชิงของระบบก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวร้านค้าเนี่ยก็จริงๆก็ต้องประสานกับทางพาณิชย์ว่าการกรอบอะไรต่างๆจะเป็นยังไงนะครับก็ในแง่เทคนิคเดินไปได้ไกลในแง่กฎเกณฑ์ในแง่อะไรต่างๆก็ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนอะไรก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างทางหน่วยงานเทคนิคกับหน่วยงานพาณิชย์
ด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าขณะนี้มีประชาชนลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วกว่า สิบ ล้านคนและยังไม่พบปัญหาแต่อย่างใดซึ่งแอปพลิเคชันทางรัฐมีระบบการยืนยันตัวตนที่มีความปลอดภัยระดับสูงสุดเป็นไปตามมาตรฐานสากลและในอนาคตจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นส่วนรวมบริการของภาครัฐและคาดว่าจะสามารถใช้จ่ายได้ภายในสิ้นปีนี้อย่างแน่นอน
แอปทางรัฐเนี่ยนะครับเป็นซูเปอร์แอปในอนาคตที่จะเป็นศูนย์รวมบริการของภาครัฐจำนวนมาก ในขณะนี้ก็มีหน่วยงานของรัฐเนี่ยมาเชื่อมต่อในเรื่องของบริการหลาย ๆ ส่วนนะครับ ในส่วนที่ตัวทางรัฐรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เค วาย ซี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลไกที่ต้องเดินหน้าเรื่องของ Digital Wallet เนี่ยไม่ได้มีปัญหาครับ เพราะว่าเราเตรียมพร้อมรองรับ
ส่วนประชาชนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน รัฐบาลจะมีการประกาศรายละเอียดการลงทะเบียนทั้งหมดในวันที่ สิบหก กันยายนนี้ ซึ่งกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ ดี อี และกระทรวงการคลังได้เปิดช่องทางให้ประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมโครงการทั้งไม่มีสมาร์ทโฟน หรือมีสมาร์ทโฟน แต่ต้องการความช่วยเหลือให้การลงทะเบียน สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ศูนย์ดิจิทัลชุมชน ที่ทำการไปรษณีย์ธนาคารออมสิน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสรวมเกือบ ห้าพันสองร้อย แห่งทั่วประเทศ ส่วนการลงทะเบียนร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการ ซึ่งในแง่กฎเกณฑ์ต่างๆ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด แต่ต้องรอทางกระทรวงพาณิชย์ชี้แจงอีกครั้ง มาริชโย รายงาน